ฮัลโหลสวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับคุณในเกม Sword Art Online นะคะ เป็นเกมมือถือของญี่ปุ่นนั่นเอง ก็ถ้าเกิดใช้ Q App ก็จะโหลดได้นะคะ ก็ตอนนี้ก็เป็นตอนที่คิริโตะเจอกับคลายนะคะ แล้วก็ออกไปจากเมือง โอเคคุณจะต้องเรียนรู้ท่าต่างๆของมัน อยากร้องไห้มากเลยนะ ครับ
よし、次もこの調子でいこう。
เอ๊ะ ลืมสวิตช์ <laughs> เอ๊ะ แต่มันไม่มีคนอยู่ด้วยนี่นะ สวิตช์ไม่ได้อยู่แล้วนี่นะ ครับผม แรงเอสนะครับผม
レベルアップだ。
ครับผม กล่อง3กล่องนี้คืออะไรกันนะแปะเงิน330เปิดทั้งหมดอ่ะ เอ้ย ไปดิ ไม่ใช่เปิดทั้งหมด ยุยจัง คือครูอ่ะ กว่าจะได้เล่นแบบนี้จริงๆอ่ะ <laughs> แทบตาย คือแบบมันให้เล่น tutorial ตลอดเลยอ่ะ แล้วมัน นะ โอเคครับ คือมันให้เล่นมา3รอบ มันหลุดเกมมันหลุด ไม่ให้เล่นเริ่มใหม่ตลอด ตอนนี้เป็นสเกลนะคะ หรือกาชานั่นเอง เอาซิจะได้ตัวอะไรเอ่ย คลาย3ดาว มอง ก็ไปจัดปาร์ตี้ ยุยจ้าง <laughs> ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะคะ ไม่แหลกเท่าชิโนบิไนท์แมร์ อ่าฮะ ครับ แล้วก็ต้องเล่นเคลียร์ชั้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็นะ ไหนดูซิ ปึ๊บ อย่าพูดมาก <laughs> ก็ตามเรื่องเนื้อเรื่องของเกมก็ตามอนิเมะเลยค่ะ ถ้าเกิดใครไม่ดูอนิเมะก็อ่าน light novel แทนก็ได้ อย่าหน้าดำ <laughs> มา ครับ อ้ายเดี๋ยวตั้งใจเล่นนะ skill นะฮะอันนี้ ไม่โดน ขอบคุณ ล็อกเป้าไงวะ เอา กดล็อกเป้าแบบ
なかなかやるじゃねえか。
ไปต่อ กดไปไม่ได้อ้าว อ๋ออย่าค้าง คือกดไปแล้วมันกดค้างแล้วมันจะ กลายเป็นอันนั้นไปเลยอะ อะไรวะ กลายเป็นป้องกันไปเลยอะ Crazy Boa อ๋อ skill ใช้ไม่ได้นี่หว่าลืมโอเคมา คลายมา ที่กด skill เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ากดธรรมดามันกดยาก เอ๊ะนี่มันคลายแบบ ALO นี่นะ
どんなもんよ。
Skip ครับผม บอกแล้วเกมนี้เราจะไม่อ่านเนื้อเรื่อง การที่ได้ rank S นะง่ายๆคือก็ห้ามทำให้ตัวละครใดตัวละครหนึ่งของเราตายเด็ดขาดค่ะ ก็แค่นั้นแหละอะ อ๋อมันให้เลือกกล่องนี่เอง <sighs> หน้าดำทำเครียดอีกแล้ว ครับแล้วไงต่อครับ ครับ อ่าฮะ ถือว่าโหลดเร็วนะเกมนี้ อ้าวเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวสเกล ให้ดูสเกลกันดีกว่า โชคดีที่ยังมีภาษาอังกฤษอยู่บ้างนะไม่งั้นอ่านไม่ออกชัวร์ป้าบ เดี๋ยวอันนี้มันต่างกันตรงไหนวะเนี่ย250 ชะถึงได้11ตัวงั้นก็เก็บให้ได้ครบแล้วกันนะ เฮ้อ เดินในเมืองได้ด้วย ดูดูดูอ้าว มีคนเพียบเลย เอโต โอ้โห คนเพียบเลย โอ้โหเขาคุยกันด้วย เฮ้ย สนุกดีอะแต่เป็นภาษาอังกฤษจะดีกว่านี้นะเนี่ย คือเราเพิ่งเริ่มเล่นนะเธอ อืม เอโตงั้นไป quest เรื่อยๆก่อนแล้วกัน <coughs> ชอบอ่ะเมื่อกี้นะที่แบบมีคนมาคุยกันเยอะๆอะ เอ้ยมีคนกระโดด ไปทำ quest กัน
はーい。
อ๋อ อันนี้ด่านแรกๆที่คิริโตะเจอกับอาซึนะนะคะ แต่ตอนนั้นก็ไม่มีใครยอมเข้าปาร์ตี้กับคิริโตะ แล้วก็อาซึนะก็ไม่มีปาร์ตี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นทั้งสองคนเลยกลายเป็นดูโอกันนะคะ เอาลืมไปว่ามี skip นี่นะ เล่าเพลินเลย ปาร์ตี้ชะ แล้วก็ได้อาซึนะมาปาร์ตี้ปะ หรือว่าไม่มี อ้าว เดี๋ยวเอาคิริโตะมาวางไว้ตรงนี้ทำไม เดี๋ยวนะ อ๋อ up skill ครับครับผม กริง
やったな。
อาจจะ อย่าค้าง อย่าค้าง มันค้างไปแล้ว เดี๋ยว โอเคครับ เมื่อกี้นี้มันหลุดนะฮะ เมื่อกี้มันหลุด ก็เลยต้องเข้าใหม่
腕が鳴るな。
ครับผม
なかなかやるじゃねえか。
โอ้ยเดี๋ยว จะลองสวิตช์เฉยๆ อย่าหลุด ถ้ายุยกระตุกแปลว่ามันใกล้หลุดนะ ว่านิ่งว่านิ่ง อ่านว่าอะไรวะเจอว่าวูฟวูฟดีวูฟวูฟนะ อยากลองสวิตช์อะมาดิ สวิตช์ ผิดด้านอีกไอตัวนี้ต้องฟันอย่างเดียว
なかなかやるじゃねえか。
จะลองสวิตช์ดู โอ้ตายละไม่ พอละไม่สวิตช์ละไม่สวิตช์ละ <laughs> จะลองสวิตช์ก็ไม่ได้นะ
今この調子でいこう。
Congratulations ขนมปังไส้ครีมใช่ป่ะ แต่ตอนนี้เป็นตอนที่คิริโตะคุยกับอาสึนะตอนที่เจอ ที่กินขนมปังไส้ครีมนะคะ
レベルアップだ。
ขายเอง level up ได้ไงทำอะไรบ้าง <laughs> ทำอะไรบ้าง เอากล่องนี้บ้างอ่ะ น่าจะมาขับเครียดอีกแล้ว อย่ายุยอย่ากระตุกขอร้อง อือฮึ อือฮึ เราจะได้อาสนะมาเป็นพวกชะ อยากเล่นอาสนะ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าไปในป่านั่นไงว่าอาสนะมาช่วย จะลองสวิตช์ดูอะมาดิเอาเคลียร์เฉย เดี๋ยวจะเดินทำไมมันไม่เดิน จะเดิน คุณครับผมจะเดินครับ คุณช่วยเดินหน่อยมันไม่เดินอะแบบ ทำไมปุ่มมันไม่เดินอะ ปุ่มมันเป็นกดค้างเฉยเลย มันไม่เดินอะเดินอย่างเงี้ยเอาแล้วกัน เสียวตอนยุยกระตุกมาก Festival จะเดิน โอ้โอ้นั่นไง อย่าพึ่ง มานี่มานี่มานี่
なかなかやるじゃないか。
โหเพียบเลย โอ้ยคิริโตะจะตาย
よし、次もこの調子でいこう。
Congratulations เกือบตายแล้วเมื่อกี้เนี่ย
レベルアップだ。
เอาด้านนี้บ้าง เพิ่ม อ๋อมันได้ตามด้านบนว่ะ เฮ้ย หน้าดำความเครียด อย่ากระตุกยุยขอร้องแม่ขอร้อง 2-5โอ้โห โอ้โหเฮ อาเซนะตอนใส่ชุดนอน
腕が鳴るな。
ตีมอนตีมอนเออเออ เออ เออเออตายตายให้หมดตายให้หมด ตายอย่าให้เหลือ เดี๋ยวคิริโตะเดินหนี เพลงเริ่มเล้าหรือ มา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 ตีมา ปึ๊บโอเคเคลียร์ มาครับ ไม่ต้องพูดมากทำเพลง ตาย คือเกมนี้มันต้องสวิตช์นะ แต่ปรากฏว่าไม่สวิตช์เฉย
この調子でいこう。
เราอะไม่เล่นสวิตช์เฉย ไม่ครับผม
おっしゃ。
レベルアップだ。
โอเคครับ มีอะไรให้เลือก เอาอันนี้แล้วกัน อันนี้อัดไปเท่าไหร่ละ 16เหรอ ก็เล่นไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะ ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ ทำอะไรอีก up skill เหรอ ทำอะไรวะเนี่ย เอาคิริโตะมา up skill ชัวร์เลย ไม่ใช่ใส่ดาบ แล้วก็ไปที่ town แล้วไงต่อ <laughs> แล้วไงต่อ โอ้โห ของขวัญ โอ้โห ของขวัญ โกยครับ โกย แต่เก็บให้ได้250ดีกว่านะ อือฮึ mission โกยอีกแล้ว โกยครับผม หมดแล้วนะ 43แล้ว ความฝันแค่เป็นจริงตรงไหน <laughs> ต้องเป็น เอา250ลบ43นะ ยุยอยากค้าง <laughs> ตกใจยุยค้างมาก เป็นอะไรที่ตกใจที่สุดในโลกอะ เดี๋ยว อะไรเนี่ย อ๋อ ให้ใช้ตัวนี้ไปด้วย โอเค มาครับ ยุยบิน บิน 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 สคริปต์ครับผมตอนนี้เป็นตอนที่หัวหน้านะฮะได้ตายไปแล้วทีนี้เราก็มาเป็นดูโอช่วยกันตี อย่างนี้เป็นต้นโอ้โหทำไมจอมันเล็กลง คิดยังไงไม่มีหนึ่ง ฉันก็คิดเหมือนกันนะมีสอง ตายครับผม เนี่ยทีนี้บอสก็มาแต่บอสจะไม่เล่าเรื่องไงบอสก็มาแล้วคิริโตะก็สู้ไปอยู่ดี บอสก็ตายไปหรือเปล่าวะไม่ใช่ดิแป๊บนึง ประมาณนั้น แฟงเดอะคอโมลอด มาดูซิว่าบอสจะตายหรือไม่ ลุยเข้าไปในกลางวงเลย เดี๋ยวนี้จะกด skill ลืมวิธีสวิตช์เนี่ยตอนเนี้ย มาดิมา คิริโตะจะตายอย่าลืมวิธีสวิตช์ แป๊บนึงเปลี่ยนเป็นคายแบบ โอเคครับแล้วมันก็ตายไป หรือเปล่าวะ เราคิดว่ามันจะตายแล้วแต่ถ้าว่าฝึก หัวหน้าเราก็เลื่อนหมดไป แล้วก็บอกว่าให้เอายานี้ไปใช้ตัวเองจะไม่กิน เป็นการเล่าเรื่องที่เร็วมากแล้วทำไมหน้าขาวไปหน้าดำ แล้วเพลงมาอย่างเศร้าเลย อย่าค้างยุ้ยอย่า
レベルアップだ。
รู้สึกแรงเกมนี้ขึ้นยากนะคะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอันนี้ก็ได้อันนี้ <laughs> ไม่รู้มันเอาไปทำอะไรเนี่ย หน้าดำอีกแล้ว ยุยอย่าค้าง ลุยเรื่อยๆ กลายเป็นอาซึนะแบบเปิดหน้าแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้อาซึนะเริ่มจริงจังแล้วก็ถอดหมวกออกแล้วก็เปิดหน้าแล้วก็เข้าไปสู้ นะฮะแล้วเราก็ยังสวิตช์ไม่เป็นเหมือนเดิม หัวหน้าได้บอกไว้ว่า เอายานี่ไปมันเหลือขวดสุดท้ายแล้วนายกินเถิด แต่ก็แตกสลายหายไป คิริโตะได้จำที่คายพูดไว้ว่า เราเป็นเพื่อนกันอะไรแบบนั้นไม่ใช่ แล้วทีนี้ อาซึนะก็บอกยอมไม่ได้แล้วอาซึนะก็เข้าไปปึ๊บ ก็ประมาณนั้นแหละ <laughs> ข้าม มันยังไม่ตายมันแค่หลอกดาวเมื่อกี้นี้ อ๋อ ตายแน่ ตายตายฆ่าหัวหน้าไม่ รับไม่ได้ฆ่าหัวหน้าได้ไงโอ้โหกระเด็น หนึ่งนะ มันไปไหนละ เดี๋ยวหลบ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 ง่าย โอ้แป๊บหนึ่งนะ โอ้ยติดสถานะเพื่อนอีก เปลี่ยนเป็นคายก่อนเพื่อความปลอดภัยนะ โอ้โหเลือดมันเหลืออีกเยอะเลยอะ มัน ควบคุมลำบากมากปุ่ม โอ้ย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 อีกรอเดียวอีกรอเดียวค่ายยามึนยามึนไอ้ค่าย ตายตายเออ อย่าค้างขอร้อง ตกใจเลยเนี่ยค้างเนี่ย โอ้ย ครับ
レベルアップだ。
แรง5แล้ว อยากได้อันเนี้ย จำจีปึ๊บ โอ้โห ครับ อด หน้ามืดอีกแล้ว หน้าดำคำเครียด อยู่เหยียค้าง โอเค ไป 2.8แล้วก็ดีใจ เฮ้ยชนะได้แล้วเย่แต่ว่า เขาก็สงสัยว่าทำไม ถึงมีแค่คิริโตะคนเดียวที่ได้ชุดนั้นไป คิริโตะก็เลยบอกว่าตัวเองเป็นเบต้า เพื่อจะได้ทำให้คนอื่นไม่ลำบากตอนที่คุยกันทีนี้อาซึนะก็บอกว่าขอบคุณนะแล้วคิริโตะก็จากไป <laughs> เราเร็วไหมเร็วเนาะ อันนี้กดอะไรวะเนี่ย โอเค ครับรับของ เท่าไหร่ละเท่าไหร่ละ25นะเล่นได้อีกนะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ละ รับของให้หมด มัน <laughs> เล่นแล้วมันมือ 59 ชิ้นแล้ว โอ้โห โอ้โหเวลาคิโตะเฮ้ยคนนี้น่ารักอ่ะ อุ้ยสวัสดี เขาคุยอะไรกันไหมนะ ก็ สวัสดีคุณอาคุก็ขอลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะคะสวัสดีคุณอาคุไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย โอ้ สนุกอะ เออสนุกจริงนะ เขาคุยกันละ บ๊ายบาย